เป็นวันที่อารมณ์ดีเป็นพิเศษ เริ่มต้นวันอย่างแรกก็คือการกินกาแฟนั่นเองค่ะ ตัวนี้คือเป็นตัวช่วยของฝนเลยค่ะ โอ้ยกิจกรรมใหม่ล่าสุดของฝนค่ะ ก็คือ Pilates ที่เรากำลังจะไปเรียนนี่เอง กว่าจะสวยมันต้องเหนื่อยขนาดไหนนะคะ ในการออกกำลังกาย ซึ่งตอนนี้ฝนก็อยากจะได้ feel แบบ home cafe ใช่ไหมคะ เราทำงานที่บ้านต่อเนอะฝนอยากจะรับบทเป็นบาริสต้าหนึ่งวันก็เลย create เมนูของตัวเองขึ้นมาค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning นะคะทุกคน อยู่กับติดฝนอีกแล้วในช่อง sananthachat นะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่อารมณ์ดีเป็นพิเศษ เพราะว่าไม่มีงานค่ะ วันนี้ไม่มีกองละครนะคะ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าสาย active อย่างเราเนี่ยอยู่บ้านไม่เป็นค่ะ กิจกรรมมันแน่นจริงๆ งั้นก่อนที่จะออกเดินทางไปทำกิจกรรมของวันนี้นะคะ ฝนจะต้องเริ่มต้นวันอย่างแรกก็คือการกินกาแฟนั่นเองค่ะ ถ้าหลายคนนะคะเคยดู home tour ของฝนเนี่ยก็จะรู้ว่าโซนนี้ก็คือเป็นโซนครัวที่เรา renovate มาใหม่ค่ะ ตอนแรกตรงนี้นะตั้งใจว่าแบบจะทำพิซซ่าทำขนมปังต่างๆนานาแต่ตอนนี้ถูกเปลี่ยนเป็นโซนที่ love มากในตอนนี้นะคะ ก็คือโซนกาแฟนั่นเองค่ะ นี่อันนี้นะคะคือผู้ช่วยของฝนค่ะ ไม่ว่าฝนจะรีบแค่ไหนเนี่ยฝนก็รู้สึกว่าเราจะต้องได้ทานกาแฟดีๆในเวลาที่เร่งรีบนะคะ ตัวนี้คือเป็นตัวช่วยของฝนเลยค่ะ น้องเนี่ยเป็นเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลนะคะ ซึ่งแคปซูลของ Nespresso เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆ อย่างก๊วนนี้นะคะ ก็จะเป็น Barista Creation for Ice ค่ะ คือเป็นแคปซูลกาแฟที่มีปีละครั้งเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเหมาะกับการทานแบบเย็นดังนั้นใครชอบทานกาแฟเย็นเนี่ย อันนี้คือเลิศมากนะคะ ขอแนะนำน้องคนนี้นิดนึงนะคะ น้องเล็กแต่ว่าสุดยอดความแจ๋ว น้องตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Essenza Mini ค่ะ คือราคาเนี่ยไม่แรงนะคะ แล้วก็เป็นขนาดเล็กกระทัดรัด ดูดิ แบบ ใหญ่กว่ามือฝนนิดเดียวดังนั้นใครที่space น้อยๆนะคะ หรือว่าอยากมีมุมกาแฟน่ารักน่ารักเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็น่ารัก แต่จริงๆเขามีทั้งแคปซูลแล้วก็มีเครื่องหลายแบบนะคะ สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ nespresso.com/th ค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวเรารีบมาชงกาแฟกันดีกว่า มัวแต่เมาเดี๋ยวจะไปทำธุระสายนะคะ เช้านี้นะคะฝนเลือกเป็นแคปซูลนี้ดีกว่าค่ะ Freddo Intenso นะคะ เป็น Barista Creation for Ice ค่ะ อย่างที่บอกว่ามีแค่ปีละครั้งเดียวนะคะที่สำคัญ อย่างที่บอกว่า for ice คืออันนี้ทานแบบเย็นแล้วสดชื่นมากๆ เหมาะกับการปลุกตัวเองให้ตื่นในยามเช้านะคะ แคปซูลนี้นะคะจะมีกลิ่นสตอแบบคั่วเข้มค่ะที่สำคัญนะคะ เป็นเมล็ดกาแฟอาราบิก้าค่ะ ที่มีกลิ่นหอม toasted cereal and woody ค่ะ ถ้าเกิดว่าไปผสมนมนะคะ หรือว่า plant-based milk เนี่ยจะให้อีกความรู้สึกหนึ่งเลยค่ะ แต่วันนี้ฝนขอเป็นผสมน้ำแข็งเฉยๆพอค่ะ มาเริ่มกันเลย เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ผมไปใส่น้ำแข็งมา โหย โคตรเข้มแบบหอมแบบสตรองสุดๆเลยนะคะ เหมาะกับการแบบเริ่มต้นวันอย่างนี้ เดี๋ยวฝนรีบทานกาแฟแล้วก็ออกไปทำกิจกรรมแรกของวันกันค่ะ กิจกรรมล่าสุดของฝนนะคะ ถ้าใครเห็นอยู่ก็คือกอล์ฟนั่นเอง แต่ว่ากอล์ฟเนี่ยโบบอกว่าเนื่องจากว่า core body ที่จะต้องใช้ตีกอล์ฟแบบมันแข็งแรงไม่พอ โบก็เลยบอกว่าให้ฝนเนี่ยนะไปเรียนพิลาทิส นั่นก็คือที่มาของกิจกรรมใหม่ล่าสุดของฝนค่ะ ก็คือพิลาทิสที่เรากำลังจะไปเรียนนี่เอง ซึ่งฝนเรียนมา 3-4 ครั้งแล้ว คือมันดีมากนะ มันเหมือนได้ช่วยทั้งแบบเรื่องไม้ด้วยอะมันจะต้องโฟกัสมากๆ ต้องมีสมาธิ ต้องฝึกลมหายใจนะคะ บอกเลยว่าเจ็บปวดรวดร้าวกรีดร้องทุกครั้งที่ไปเรียนนะคะ แต่ว่าเพื่อการตีกอล์ฟที่ดีขึ้น แล้วก็รูปร่างที่สวยขึ้น อยากสวยต้องอดทนค่ะไปเดี๋ยวพาไปเรียนกัน จะให้ดูว่ากว่าจะสวยมันต้องเหนื่อยขนาดไหนนะคะ ในการออกกำลังกาย ไปเดินทางกันต่อค่ะ
One ฮึบไปครับผมนอนคว่ำครับพี่ฝนถูกต้องครับผม take ตัวไปด้านหน้าครับเอามือไปจับที่บาร์นะบาร์ไหนก็ได้ถูกต้องครับค่อยๆกระดึบตัวลงไปเอามือไปจับที่บาร์ที่4บาร์ที่5และบาร์สุดท้ายครับผมแขนซ้ายค้ำแขนขวาค้ำโอเคเอาหัวไปพิงได้ล็อกไว้ได้ถูกต้องล็อกแขนล็อกสะบักให้ตรงครับผมจากนั้นชูขาขึ้นสองข้าง3 2 1ให้สูงที่สุดถูกต้องครับผมและค้างไว้ขาขวาครับงอเข่าเข้าหาลำตัวถูกต้องครับโอเคและก็ทีนี้เหยียดขาครับ straight ครับให้ขาเหยียดตึงนะครับผมขาตึงเข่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 าตึงถูกต้องแค่กระดกปลายเท้าและเหยียดออกถูกต้องกระดกปลายเท้าและเหยียดออกโอเควาดบาร์ขึ้นครับเชิดอกแอนหลังวาดบาร์ไปด้านหลังเยอะๆเยอะๆเยอะๆล็อกลำตัวตรงโอเคจากนั้นครับวาดบาร์ตีลงมาครับเก็บหน้าท้องเขมวหน้าท้องเข้าไปถูกต้อง และขึ้นมาครับเหมือนเดิมครับวาดบาร์ขึ้นครับ ชูแขนขึ้น overhead ครับทั้งสองข้างเชิดอกแอนหลังบีบสะบักเข้าหากัน ฮึบถูกต้องครับสลับกันซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาครับเก่งหน้าท้องงอฉีกงอฉีกงอฉีก เยี่ยมครับไปเรื่อยๆครับต่อเนื่องพี่ฝนเอาขาครับก้าวไปด้านหลังครับเหยียบที่บาร์เนาะ โอเคถูกต้องครับและย่อทิ้งถูกต้อง and up ดันขึ้น เยี่ยมครับผมไปต่อครับผม up ทัสทัสล็อกตัวตรงครับดันสะโพกมานะครับเก่งหน้าท้องแค่งอศอกถูกต้อง ออกแรงดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น up เงยหน้าเงยหน้าขึ้นครับเชิดอกล็อกตัวตรง ถูกต้องคือโอเคครับและเหมือนคอบบ้าเลยโดยการที่แค่แขนตรงแขนตรงแขนต้องไม่งอแขนตรงตลอดเนาะ โอเคครับและแอนตัวขึ้นถูกต้อง
ค่ะก็พิลาทิสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนจะมาแวะซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของเข้าไปทำอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กที่บ้านนิดนึงรับรองว่าสนุกสนานสดชื่นแน่นอน เดี๋ยวไปเลือกของข้างในกันค่ะ กลับมาอยู่ที่บ้านกันอีกแล้วนะคะ ก็บ่ายนี้ภารกิจยังไม่จบค่ะ ยังมีอีกหลายกิจกรรมให้ทำนะคะ ก็เลยมาขอโด๊ปความสดชื่นยามบ่ายกันอีกสักนิดนึงค่ะ ซึ่งตอนนี้ฝนก็อยากจะได้ feel แบบ home cafe ใช่ไหมคะ เราทำงานที่บ้านต่อเนอะก็เดี๋ยวขอเลือกเป็นแคปซูลตัวนี้ของ Nespresso ดีกว่า แคปซูลตัวนี้นะคะคือ Limina Over Ice ค่ะ เป็น Limited Edition แล้วก็ใหม่ล่าสุดของ Nespresso ในปีนี้เลยนะคะ เจ้าแคปซูลนี้นะคะจะให้กลิ่นสดชื่นของ lime and mint ค่ะ เหมาะกับยามบ่ายแบบนี้นะคะ เราจะได้แบบ fresh กันต่อ ซึ่งปกติแล้วทางแบรนด์เขาบอกว่าควรจะทานเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ หรือว่าเติมน้ำแข็ง แต่ด้วยความคิดสร้างสรรค์ของฝนเนี่ย ฝนอยากจะรับบทเป็นบาริสต้า1วันก็เลย create เมนูของตัวเองขึ้นมาค่ะ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยฝนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ นี่คือ lime กับน้ำผึ้งที่เราทำเป็นไอคูไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปในแก้วเลย อุ๊ยสีน่ารักสุดๆ อันนี้นะคะ Limina Over Ice ของฝนนะคะ คือทานแล้วรู้สึกแบบคิดถึงทะเลหน้าร้อนจริงๆค่ะ มันสดชื่นแล้วก็ refresh มากๆเลยนะคะเฮ้ยสูตรของเรานี่อร่อยกว่าที่คิดนะ อันนี้บอกเลยนะคะว่าใครที่ดูอยู่เนี่ยสามารถทำตามได้ค่ะ แต่ว่าบาริสต้าฝนทำกาแฟแก้วนี้ยังไม่มีชื่อเลย งั้นให้ผู้ชมที่ดูอยู่นะคะ คอมเมนต์มาหน่อยค่ะว่าอยากให้กาแฟแก้วนี้สูตรพิเศษของฝนนะคะ ชื่อว่าอะไรคะไม่มีของรางวัลให้นะคะ แต่อยากให้ทุกคนช่วยกันตั้งชื่อกาแฟแก้วนี้ของฝนให้เฉยๆค่ะ อร่อยอะ ชื่น รู้สึกถึงแบบไอทะเล รู้สึกถึงแบบความสดชื่นในหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ refresh สุดๆเลยค่ะ พร้อมลุยงานกันต่อแล้วค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือโน้ตบุ๊กที่ฝนเอาไว้ stream เกม ซึ่งหลัง stream เสร็จเนี่ยก็จะมี footage เยอะแยะมากมายค่ะฝนก็ต้องแบบนั่งเลือก footage นะคะ ก่อนที่จะอัพคลิป ซึ่งอันเนี้ยฝนดูเอง บางทีแบบงานตัดต่อยังมีทีมงานนะ แต่ว่า stream เกมนี่คือฝนลุยเองดูเองเลยค่ะ มาสดชื่นแล้วก็ไปสู้ ลุย ตัดงานแรกเสร็จนะคะ ภารกิจของน้องปี 2 ก็คือต้องเรียนค่ะ ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าฝนอะลงเรียนปริญญาตรีอีกใบนะคะ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งก็จบไปแล้ว 2 เทอม ตอนนี้เรียนเทอมที่ 3 อยู่ก็นับได้ว่าเป็นน้องปี 2 ค่ะ เริ่มเรียนใหม่อีกครั้งก็บอกเลยว่าไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าเหมือนสมองเรามันไม่ได้ถูกใช้ในด้านการเรียนแบบเต็มๆมานานมากๆแล้วถึงฝนจะอ่านบทหรืออ่านหนังสืออยู่ตลอดนะคะดังนั้นมันก็ต้องการการโฟกัสเป็นพิเศษ ซึ่งข้อดีอย่างที่บอกนะคะว่าฝนเรียนออนไลน์ ดังนั้นก็จะสามารถเรียนย้อนหลังได้ ภารกิจสุดท้ายของวันนะคะ ก็คือฝนจะหาซีรีส์หรือว่าหนังหรือแบบ documentary ดูค่ะ ด้วยความที่เราทำงานเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ แล้วก็ทำ YouTube ด้วย การที่เราหาอาหารสมอง หาภาพยนตร์หรืออะไรต่างๆดูเนี่ย มันจะได้ข้อมูลใหม่ๆเพิ่ม มันจะเห็นมุมภาพ เห็นการเล่าเรื่องนะคะ ก็ได้พักผ่อนไปในตัว แล้วก็ได้ทำงานไปในตัวด้วย เดี๋ยวฝนจะมาเลือกเรื่องที่ฝนชอบค่ะ ดูอะไรดีวันนี้ โอเค ตอนนี้ก็เลือกเรื่องที่อยากดูเรียบร้อยนะคะ ฝนจะไปเปลี่ยนไฟให้ห้องนี้มันเป็นมูดแบบที่เหมาะกับการดูหนังนะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับฝนนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ใครคิดชื่อได้แล้วเนี่ย ช่วยคอมเมนต์มาด้วยค่ะว่าอยากให้กาแฟที่ฝนเป็นคนสร้างสรรค์เนี่ยชื่ออะไร ตอนนี้ขอปรับมูดห้องก่อนนะคะ บ๊ายบาย